สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าตัว เวฟ 5 นะครับ ก็อันนี้ น่าจะเป็นตัว S นะครับ แล้วก็ จะเป็นตัวพิเศษนะครับเบรกดิสหน้าหลังนะครับนี่นะ นี่นะครับ ก็อาการรถนี้เนี่ย สตาร์ทติดนะครับ พอเวลาสตาร์ทติด ขี่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยไม่ถึงกิโลหนึ่งก็ดับนะครับ ทีนี้เนี่ย เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ เจ้าของหมกเขาบอกนะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าของ เบื่อแล้วนะเพราะ สตาร์ทติดพอขี่ได้แป๊บหนึ่งก็ดับนะครับ ขี่ได้แป๊บหนึ่งก็ดับนะครับ ทีนี้ เขาก็พาไปร้านซ่อมรถนะครับ ทีนี้ ร้านเขา ประเมินเจ้าตัวนี้นะครับ กล่อง CDI นะครับ หรือว่ากล่องตัวนี้นะครับ เสียนะครับ ทีนี้เนี่ย เขาคิดราคา 3,500 นะครับ ผมก็งงอยู่นะตอนแรกเอ้ยทำไมแพงจังเลยนะ ทีนี้เนี่ย เจ้าของรถคันนี้เนี่ยไม่มีตังค์ครับ ทีนี้แกก็ทิ้งตอนแรกก็ทิ้งร้านซ่อมนะ พอ แกก็มาบอกให้ผมนะบอกผมนะก็อาการรถแบบนี้แบบนี้นะทีนี้พาไปร้านช่างช่างประเมิน 3,500 ผมก็เอ๊ะทำไมตกใจทำไมแพงขนาดนั้น แล้วช่างก็บอกว่าเสียอะไรผมก็เลยถาม เจ้าของรถนะทีนี้เจ้าของรถบอกว่าช่างก็บอกว่ากล่องตัวนี้เสียนะ ผมก็นั่งประเมินเอ๊ะกล่องอย่างเดียวมันก็ไม่น่าจะแพงขนาดนั้น ผมก็เลยถามเจ้าอาการเจ้าตัวรถคันนี้เนี่ย เจ้าของก็บอกว่า รถติดนะครับ แต่ว่า พอติดแล้วเนี่ยขี่ได้แป๊บเดียวก็ดับนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเจ้าตัว นี้นะครับ เจ้าตัว pulser ที่อยู่ตรงนี้นะ ตัวเล็กๆนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตรงนี้ให้ดูนะครับ ว่าตรงนี้นะครับ เจ้าตัว pulser เป็นแบบไหนนะครับ อาการสตาร์ทติดแล้วก็ขี่ได้แป๊บเดียวดับเนี่ยก็มีส่วนนะแต่ว่า จากที่ผมวัดด้วยมิเตอร์เนี่ยค่าโอห์มของเขาเนี่ย จะอยู่ประมาณ 245 นะครับ หลังจากที่ผมวัดเนี่ยผมก็ถือว่าปกตินะ ทีนี้เนี่ย ก็เลย ตัดปัญหาเจ้าตัว pulser นะทีนี้ก็ลองวัดเจ้าตัวมัดไฟนะไฟก็มาปกตินะทีนี้ ผมก็เช็คสายไฟนะมันก็มีรอยรั่วนะครับนี่นะรอยถลอกนะครับนี่เนี่ย ก็ทำการเก็บเรียบร้อยนะ ทีนี้เนี่ย สายสวิตช์นี้เนี่ยมันก็มีปัญหานะทีนี้ผมก็ลองต่อตรงนะ มันก็ยังสตาร์ทติดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะ อันนี้เนี่ย ผมต่อตรงอยู่นะนี่นะอ่ะจะลองสตาร์ทให้ดูนะ นี่นะ ไม่ติดนะครับ ทีนี้ จะลอง ถอดหัวเทียนนะครับ อันนี้เนี่ยเส้นผม บางภูเขานะก็ช่างที่เรียก รีบประเมินนะ ก็ ตกม้าตายเลยนะนี่นะ ฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ย ให้เช็คจุดง่ายๆก่อนครับแล้วก็ค่อย ไปหาจุดยากนะครับอย่างในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้แกะเจ้าตัวนี้นะ ปลั๊กไฟนะ ก็ลองไฟก็ออกปกตินะ ถ้าอาการพันเซอร์เนี่ยพอเวลาเราถอดสายไฟเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ นี่นะเราก็ถอดปลั๊กตัวนี้นะ นี่นะถอดออกมานะ แล้วก็ลองจี้แบบนี้นะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูก็แล้วกันนะ นี่นะ เดี๋ยวลองดูครับ นี่นะ ไฟมันมาแบบสม่ำเสมอนะถ้าพันเซอร์เสียเนี่ยมันจะมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขาดปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขาดขาดแล้วก็ปุ๊บปุ๊บค่อยมานะอันนี้เนี่ยจากที่ผมลองสังเกตดูเนี่ยมันมาสม่ำเสมอนะตึ๊ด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  ก็แสดงว่าเจ้าตัว พันเซอร์กับกล่องปกตินะครับทีนี้ ก็เหลือเจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมาลองแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยว แกะให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ดีนะครับที่ว่า ผม บอกเจ้าของเนี่ยให้พารถกลับนะเพื่อผมจะเช็คดูนะครับถ้าเขาซ่อมกับช่างคนนี้เนี่ย 3,800 นะครับเขาประเมินนะครับ เขาประเมินบอกว่ากล่องเสียนะ ทั้งที่ยังไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะว่า มันจะเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะ ถอดหัวเทียนมานะ เดี๋ยวมาดูหัวเทียนกันเลยนะ นี่นะครับ มันเป็นเศษตะกันนะครับนี่นะครับเข้าไปติดในร่องนะครับ อันนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็ได้ถอดแล้วรอบหนึ่งนะครับก่อนจะทำคลิปนะผมลองแกะแล้วนะไม่ออกนะมันจะเป็นขี้ตะกันแข็งแล้วนะ ทีนี้เนี่ย จากที่ผมลองเช็คจากตรงนี้เนี่ย มันก็ออกปกตินะเดี๋ยวจะให้ดูนะลองใส่ดูนะ เดี๋ยวมาดูนะ ลองดูสังเกตที่เขี้ยวอีกทีนะ เห็นหรือเปล่านะนี่เราก็ลอง ซูมให้ดูก็แล้วกันนะ สังเกตไหมครับ นี่นะ ไฟมันออกแลบที่โครงเนี้ยไม่ได้ไปตรงที่ปลายนะก็แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหัวเทียนบอดนะก็ ไปซื้อหัวเทียนใหม่นะ ทีนี้ ผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะนี่นะเบิกหัวเทียนใหม่นะหัวเทียน Honda เลยนะ แล้วก็ นี่นะ ปลั๊กหัวเทียนใหม่เลยนะจะได้จบๆนะครับ ทีนี้ เรามาลองเปลี่ยนกันดูนะ นี่นะ ถอดจากตัวปลั๊กนะครับ ก็อันนี้มันก็มีส่วนหน่อยหน่อยนึงครับแต่ว่า เอาให้ชัวร์เราก็เลยเปลี่ยนเลยนะ มาใส่เจ้าตัวใหม่เข้าไปนะ ก็ จะมาแนะนำหน่อยนะครับ เจ้าตัวปลั๊กพวกนี้เนี่ยอย่าเสียดายตังค์นะครับซื้อของดีๆหน่อยนะครับ ถ้าเราซื้อของถูกเนี่ยมันไม่ทนนะแล้วก็มันไม่กันน้ำด้วยนะ ทีนี้เนี่ยถ้ามันไม่กันน้ำมันจะ เขาเรียกไง ไฟเนี่ย มันไม่ smooth นะมันก็ออกมั่วซั่วไปหมดนะครับถ้าซื้อของดีมันก็จะแน่นอนหน่อยนะใช้งานได้นานนะแล้วก็ กระแสไฟก็ไหลผ่านได้ดีนะ เดี๋ยวขอลอง ใส่อันนี้ให้มันเข้าลึกๆหน่อยนะ มันสุดเกลียวนะ ประมาณนี้นะแล้วก็ดันนะ พยายามปิดให้สนิทนะดูนะแน่นหมดเลยนะ ทีนี้ ใส่หัวเทียนใหม่เข้าไปนะ นี่นะครับ สังเกตนะนี่นะ หัวเทียนใหม่มันจะไม่มีเศษตะกันนะครับ อันนี้เนี่ยสีขาวเนี่ยเขาเรียกว่าเซรามิกนะครับ มันจะกั้นนะครับไม่ให้ไฟเนี่ยเข้ามาที่ฝั่งข้างๆนี้นะครับ จะให้กระแสไฟยิงที่ปลายตัวนี้นะครับ มันจะได้จุดระเบิดติดนะครับถ้าจุดระเบิดตรงนี้ไฟออกตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งเนี่ยก็ยังไงยังไงสตาร์ทไม่ติดนะครับมาดูลองดูกันเลยนะครับ แล้วก็ เกียร์หัวเทียนเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วนะก็ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็ แนะนำนะ การใส่หัวเทียนแบบนี้เนี่ยมันต้องหมุนกับมือให้สุดก่อนแล้วก็ขันตึงนะบางคนเนี่ยใส่กับอันนี้เลยนะพอมันเปลี่ยนเกลียวมันก็เสียนะ แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ทีนี้ เรามาลองใส่หัวเทียนแล้วก็ลอง ดูนะว่า อาการมันจะหายหรือเปล่านะ เจ้าของพาไปที่ร้านซ่อมเนี่ยโอ้โห ช่างก็บอก อย่างมั่นใจเลยนะว่าเป็น กล่องเสียนะ คิดค่าซ่อม 3,800 นะผมก็เลยให้ญาติผมพากลับนะ จากที่ผมเช็คมาก็อาการแค่นี้เองนะครับ ก็ฝาก ไว้ ให้ช่างดูนะครับถ้าช่างคนไหนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ กรุณาเช็คให้ดีนะครับไม่งั้นมัน ลูกค้ามันจะเสียตังค์ฟรีนะครับก็ ทีนี้หลังจากที่ว่าเราใส่เสร็จเนี่ย ดันให้สุดนะครับทีนี้ลองสตาร์ทดูนะ นี่นะ ติดแบบง่ายๆเลยนะ ก็คลิปนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับลองเบิ้ลดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ดับเครื่องแป๊บนึงนะ นี่นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รถคันนี้เนี่ย ก็ผมได้ ไล่เก็บสายไฟที่ถลอกนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเจ้าตัว ปลั๊กหัวเทียน กับหัวเทียนนะครับ อาการก็หายเลยนะครับ ก็ ขอฝากอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับใครที่เป็นช่างที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากให้เช็ครถลูกค้าให้ดีก่อนนะครับ เช็คจุดง่ายๆไปหายากนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ว่าไม่เป็นช่างเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยก็ เช็คจากจุดง่ายๆก่อนนะไม่งั้นมันจะเป็นเขาเรียกยังไงเส้นผง บังภูเขานะครับไม่งั้นมันจะหลงทางนะครับไป ซ่อมเขาเรียกยังไงซ่อมไม่ตรงจุดนะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นเคส ฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ